สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน ก็เอานกมาแอบนะครับเนาะ เสียงขันเสียงคู่อยู่โดนเติมว่าผมก็ไม่ได้มาแล้วน้องซักเสียผาย แอบป้าเก่าแล้วครับข้างห้อง ว่าเสียงคู่จะนกบินออกหลายตัวอยู่เลย นี่ครับป้านี่ นกบินออกหลายตัวอยู่ครับ เสียงคู่เข้าหนึ่งนกไม้ครับนกไม้ไม่แอบครับ จักถือว่าบ่พี่น้องอยู่ใน ต้องยานนกกระปุด ติดบ่บ่ครับ เสาเห็นบินมาหลายตัวแล้วขึ้นแอบแล้ว ติดอยู่ไหนบ่นี่ผมก็เสียงคู่หลายเสียอยู่ ผมก็นั่งซ่อมมึง ไก่ทางครับพี่น้องรถเดินหลาย ช่วงนี้ว่าได้ลงที่ไปเลยครับพี่น้องเอ้ยฝาก พี่น้อง อาจารย์ทุกท่านนะครับเด้อแล้วก็แจ้งคนตามมาเนี่ย เสียงเคียงมันมาตัดใหม่มันมันเสียงดังผมก็เลยว่าเอาลงไม้ขึ้นเดียวแล้วมั้งครับ ผมว่าในป่าผม ลงไม้แอบได้ได้แล้วครับหลายตัวละ เงียบครับแอบ เสียงคู่พี่น้อง โอ้ มันแม่นดิพี่น้องกุ้งจุ้ง คักกระบาดแม่นแล้ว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  เสียงคู่พี่น้องเสียงคู่ อุ้ยหมดสาดเลยบาด เสียงคู่เพราะว่าว่ะ คู่เราเงียบเลยไหม คู่เงียบคู่ขึ้นมาก็เราเงียบเลย ถือเรื่องงูพี่น้อง หัวขมอยพี่น้อง จังไหนพาจังไหน เดี๋ยวเดี๋ยวลบพี่น้องพวกเนาะโอ้ ไม่แห้ง เสียง ขันเลยครับ นกไม้พี่น้องนกไม้ โอ้ ครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว แม่มึงถือเรื่องครับ ดิ้นขางขางงครับ บังเงียบครับพี่น้องบังเงียบถ้าเห็นตัวยังค่อยเอาแต่ว่าเห็นตัวกับว่าเอาพี่น้อง เห็นตัวมาไกลนี่ อืม ดินแท่งพี่น้อง งามอยู่ครับผมหน้าตางามอยู่ ผมว่าเอ้ว่าเสียงคู่เสียงขันใจกันโดนเติบ ผมมาซองสองเทียกับว่าเห็นนั่น มันมาบัดนี้เงียบ มันมามันมาหลายตัวเลยครับผมนกบินมาหลายตัวอยู่ ขันไม่ค่อยขันอะไรได้บอกเลย ผมเอิ้นว่าเงียบแล้วพี่น้อง โอ้หนางามพี่น้อง ครับ แม่มจะจื้อบัด ครับผม หน้าตางามอยู่ครับผม นกไม้ครับนกไม้ นกไม้พี่น้อง จะดีลูก เย็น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 อืมพี่น้อง หนางามอยู่ นะครับ โอ้ยขนแตกหมด ดิ้นเด้งไว้ครับผม บ่ใครขันเนี่ยแต่ว่าถ้าเขาถ้านี่ตัวไม้ครับแอบตัวไม้ อันนี้แอบไปสองตัวสามที่เป็นสามตัวนี่แหละครับผม ครับ มันบ่ใครขันมาเลยเนี่ยตัวนี้แต่เห็นยังค่อยเอาผมก็ว่าก็ว่าก็ว่ามักไปเลยดอก แต่ว่าเอาขึ้นนี่เขียวตา บินผ่านนี่ ขันคู่รัดเลย นี่ เขาว่าสามตัวสี่ตัวเนี่ยพี่น้องผมเดียวบังอยู่ บ่เห็นมันเนี่ยผมก็เล่นหนีไปนั่ง นั่งฟังโดนเตือครับ หนางามพี่น้องหนางาม หน้าตางาม ได้เจอบัด เสียงมันตัดไม้ซะแล้วผมเลยว่ามาไกล นั่งฟังอยู่ไกล เรียบร้อยเลยครับผม หน้าตางามพี่น้อง เดี๋ยวมาปลาเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวปลาม่วงปลาเนี่ย ปลาม่วงเขาเจ้า เพิ่นตัดไม้อยู่ฝั่งโน้นเนาะ ผมก็นั่นย่านเพิ่น <laughs> ครับ บ่เงียบพี่น้องบ่เงียบ เห็นแล้วยังค่อยเอานี่แหม บ่ใครขันเอาขึ้นหอยไว้แล้วบ่ขึ้นไว้โดนเติบบ่ขันบ่ได้ตัวไม้ครับนี่ตัวไม้ เอานกเลี้ยวอยู่แต่ว่าหึงบ่ใครขันพี่น้อง มันเป็นจังไดอาจารย์ทุกท่านเป็นคือกันบ่นก แต่ว่าการเห็นนกแล้วเอาเลยครับ ถกเอาเลย เอามาขึ้นช่วงเช้า ถือพี่น้องหนางามงามพี่น้อง ครับผม โอ้งามครับพี่น้อง เขาจันพัน ผม แม่งบัง <laughs> ครับ งามตัวนี้พี่น้องใหญ่ ตัวละ หน้าตาขนแตกหนาพี่น้อง นกที่เป็นนกปีนี้แหละคือ มาเงียบครับมาเงียบ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้สุดยอดเลย ผมก็ไม่ได้เห็น นั่นแล้ว ว่าเขาหากันโดนเตือนแล้วเสียงกู้เสียงขันที่กันโดนเตือนผมก็เลยว่า อันนั้นว่าไหน บ้านนี้เห็นเงียบไปพักหนึ่งผมเลยออกมาเบิ่ง เรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ย มาใครเอาเลยลูกเอาเอาลง เอาเอาเอาเนี่ย ดิ้นครับเป็นนกดิ้นแต่ว่าแข่งขันอยู่ ดิ้นแข่งขัน แต่ว่าอยู่อยู่บ้านนี่ขันแต่ว่ามาใส่ต้นไม้เราก็อยากขันแต่ว่าขันเห็นนกนี่ เสียงเขาขันนี่ขันลัดเขาอยู่ ผู้เลี้ยวออกเลี้ยวครับ ผมเสียอย่างเดียวครับมันมาใครขันมาเนี่ยขึ้นต้นไม้ ขันเห็นเนี่ยค่อยเอานกตัวนี้เนี่ยมันเสียเวลาอยู่ ครับลงไม้พี่น้องนี่ ลงไม้ นี่ครับในไม้ โอ้ยยางขักเลยพี่น้องเลย เอาสวัสดีครับผม ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม หนางามครับผม มันจะจื้อ หางสั้นซีรี หางเงาพี่น้องแม่ง หนางามอยู่เลย แต่ใครก็บ่ดีอยู่เลยผมว่าดิสมบ่ได้สมจังเทีย ถ้าเห็นงานพี่น้อง เอา ประมาณนี้แหละครับผมฝาก อาจารย์ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับดุมติใส่ไว้อีกทีนึงนะครับ อ๋ออนุญาตปลดโนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม